สวัสดีนะครับ ปองคุณ เป็นอะไรครับ
คิดถึงโรงเรียน
คิดถึงโรงเรียนโอ้ยอีกไม่กี่วันก็เปิดแล้วไหนมาสวัสดีพี่ป้าน้าอาก่อนลูก สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ ค่ะเมื่อนี้คุณแม่กับน้องปองคุณ ออกมาทำธุระด้วยกันนะคะ อยู่ที่โรงเรียนน้องปองคุณค่ะ ตอนนี้ จะพาน้องปองคุณมาซื้ออุปกรณ์การเรียน กับ กระเป๋า เสื้อผ้าเราซื้อไปแล้วเนาะชุดนักเรียนซื้อไปแล้ว
แล้ว
ก่อนที่จะไปซื้อกระเป๋าปองคุณบอกหิวข้าวใช่ไหมครับ หิวข้าวเดี๋ยวคุณแม่พาไปซื้อ เอ้ยไปกินอะไรดี กินกาแฟเอ้ยไม่ใช่กาแฟกาแฟของแม่ ไปกินเค้กไหม ปองคุณไปกินเค้กไหมครับ กินเค้กเนาะ เดี๋ยวแม่พาไปซื้อเค้กมานั่งกิน <laughs> คิดถึงโรงเรียน เดี๋ยวก็ได้เจอโรงเรียนละ เดี๋ยวก็ได้เจอเพื่อนๆแล้วเนาะ ไป เดี๋ยวแม่พา ปองคุณไปกินกาแฟดีกว่าเอ้ย กาแฟของแม่ พาปองคุณไปกินเค้กดีกว่าค่ะ ไป ไปร้านที่แม่เคยไปเนาะปองคุณเนาะ เอาร้านประจำแม่เนาะ
ได้ไหนไม่รู้
ร้านชิวนี่ไง แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีเค้กหรือเปล่าวันนี้วันอาทิตย์ หรือว่าจะไป โอ้ไปร้านนู้นดีกว่า แม่ว่าร้านนู้นน่าจะมีกว่า มีไอติมด้วย โน่นไปร้านนู้นดีกว่า
มีไอติมทุเรียนไป
จ้าเดี๋ยวคุณแม่จะพาน้องปองคุณมานั่งกินเค้กร้านนี้นะคะ ปองคุณ นี่ กาแฟบ้านๆ จู คุณแม่ก็ต้องขอสวัสดีพี่ป้าน้าอาทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก่อนที่จะเดินทางกับน้องปองคุณ น้องฝ้ายขอแวะกินกาแฟกับเค้กกับน้องปองคุณก่อนนะคะ น้องปองคุณจะกินอะไรลูก
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ กินเค้กมันมีชานมเย็นอยู่นะลูก ก็อร่อยนะอ่ะใส่รองเท้า
ไม่กินโกโก้แล้วนะเมา
ไม่กินโกโก้แล้วนะเมา โกโก้ที่นี่ <laughs> มันค่อนข้างที่จะ แรงไปหน่อยเนาะมันสำหรับผู้ใหญ่ใช่ไหมลูกนะ
วินหัวมากเลย
วินหัว <laughs> วินหัว เป็นยังไงถึงวินหัวล่ะคะ <laughs> จ้าเดี๋ยวน้องฝ้ายจะพาเข้าไปสั่งกาแฟกับเค้กก่อนเนาะ อุ้ยเดี๋ยวน้องฝ้ายกับน้องปองคุณจะพาไปสั่ง กาแฟของคุณแม่แล้วก็เค้กของน้องปองคุณแล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีอะไรให้น้องทานด้วยเนาะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหน้าร้าน
เดี๋ยวไปเลย ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ร้านกาแฟบ้านๆเนาะ นี่กาแฟร้านนี้อร่อยนะคะ ค่ะ แต่เขาเขียนว่าไงเนี่ยปองคุณ เขาเขียนว่าให้ใส่แก้วกลับบ้านงดนั่งที่ร้าน ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราซื้อแล้วก็เราไปทานในรถก่อนก็ได้นะ เพราะว่าปองคุณยังไม่ได้ทานอะไรเลยเนาะ ไปเข้าไปเลยครับ อ่ะปองคุณเปิดให้แม่ก่อน ไปปองคุณเปิดเลย ไปเลยครับ นี่ปองคุณยังไม่ได้เค้กไปดูแม่พาไปดูเค้ก โอ้ มีไหมเอาไหมครัวซอง นี่น่าทานมากเลยปองคุณเอาหนึ่งชิ้นนะลูกเนาะ โอเคอย่ามานั่งเลยครับ เราได้ของมาแล้วแต่นั่งทานไม่ได้ เพราะว่าเขาป้องกันโควิด-19 นะลูกเนาะให้ทานกลับที่บ้านไม่เป็นไรเดี๋ยวเรานั่งทานในรถก็ได้ บางคนก็กินไปไหนเอาขนมมาให้พี่ป้านะอาดูหน่อยลูกไหม
นี่คืออะไรไม่รู้
อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย ครัวซอง ลองชิมดูซิอร่อยไหม
เลยกินเลย มันมีไส้ไหมข้างใน
ถูกใจไหม ก็ ไม่เลือกมีไส้จะมีได้ไงล่ะมันก็จะเป็นกัน
แต่มันเหมือนมี
มันเป็นเนี่ยลองชิมดู ลองกัดดูสิ อุ้ยเสียงกรอบด้วยอะ
อร่อย
อร่อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ยอยากกินน้ำเด้ว่ะ นี่อีกอันนึงคืออะไรคะน่ะแม่ไม่รู้จักเลยนะ
ไม่รู้ แม่ซื้อมา
เอามานะลองโชว์มาหน่อยสิแม่
อันนี้มันนุ่มๆมันไม่ใช่
อ๋อมันนุ่มๆนะขอดูหน่อย มันไม่มีหรอกครัวซองอะ
จะชอบแบบไม่มีไส้
แต่มันอร่อย มันอร่อยใช่ไหมครับ นี่ของแม่ฝ้ายก็จะเป็น กาแฟลาเต้ วายปองคุณแกะเอาหลอดให้แม่หน่อย
แบบไม่หวาน
อยู่ที่ขาแม่นี่ไม่งั้นก็ถือแก้วให้แม่หน่อย ชุบ กินก่อนเดินทาง
แม่เป็นคนแปลกๆแม่เป็นคนแปลกๆตอนนั้นกินกาแฟแล้วนอน
<laughs> มากันสองคนพ่อเด่นไม่มาเนาะ เป็นยังไงอ่ะ กินกาแฟแล้วนอน เอา
กินปุ๊บ
กาแฟไม่สงสัย <laughs> สงสัยกาแฟปลอมหรือเปล่าวะ
โอ้ย
อ้าวปองคุณ แกะหลอดให้แม่หน่อย ได้ไหมได้หรือยัง
นั้นถืออันนี้
อ่ะเปลี่ยนกันอ๋อนี่ไงออกมาแล้ว
<laughs>
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ชิมได้ อร่อยอร่อยคุณอร่อยจริงๆกาแฟร้านนี้ก็ อร่อย ขนมปังที่เขาทำเองก็อร่อยนะคุณเนาะ
อยากมีขายอยู่บ้าน อยากมีให้ขายอยู่บ้าน
อยากมีให้ขายอยู่บ้านแม่ไปเรียนทำดีไหม
โอเค
ทำให้ปองคุณกินเลยนะกับพ่อเด่นเนาะ
แต่บ้านเราก็มีขนมปังไส้แตก
ฮะ
ขนมปังไส้แตก
ขนมปังไส้แตกเป็นยังไงอ่ะ
ไส้มันท่วมเลยอะเยอะ
ขนมปังไส้ทะลัก
นั่นแหละ
ขนมปังไส้แตก
แต่เพื่อนผมบอกขนมปังไส้แตก
อ๋อ เป็นศัพท์ใหม่ของเด็กใช่ไหมขนมปังไส้แตกว่ะ
ที่ร้านที่มันมีปั๊มน้ำมันด้วย
ที่ร้านมีปั๊มน้ำมันด้วย ที่ใส่นอก
ก่อนจะออกนะ
ฮะ
ก่อนจะออก
ก่อนจะออกปั๊มน้ำมัน
ที่มีปั๊มน้ำมันนะแหม ขายไก่ย่างนะ ใกล้ๆร้านแม่หวัน
อ๋อ บ้านแม่อ้อย ร้านแม่อ้อย
อัน ที่เราเอามาให้ลูกกินหวาน
อร่อยใช่ไหมลูก
หวานเกิน
หวานเกิน โอเคไปกันก่อนแล้วนะครับเดี๋ยวเดินทางไปซื้อ กระเป๋าให้ปองคุณซื้อเครื่องเรียนให้ปองคุณแล้วก็เอาเสื้อปองคุณไปปักชื่อ อีกไม่กี่วันก็เปิดเทอมแล้วไปกันนะครับปองคุณขนมอีกชิ้นหนึ่งเป็นยังไงบ้างลูก
มันเหมือนไอติม
อันเหมือนไอติมนะแม่ป้อนแม่หน่อยชิม
เหมือนไอติมอะไรรู้ไหม
<laughs>
เหมือนไอติม ไม่
อร่อย
ได้มีสปอนเซอร์นะคลิปนี้
คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์คือไอติมอะไรครับ
เหมือน ไอติมบาชูก้า
ไอติมบาชูก้าเป็นยังไงแม่ทำไมไม่เคยกินเคยกินที่ไหน
มันเป็นไอติมโมจิที่ใส่เป็นไข่มุก
โอ้ไปซื้อที่ไหนมากินอ่ะทำไมเคยได้กินอ่ะ
ตอนนั้นเพื่อนซื้อมาให้กิน
โอ้เพื่อนมีตังค์เหรอไอติมโมจิ
ตอนนั้นลืมขอแม่
อะไร แม่คงไม่มีตังค์ซื้อให้แล้วมั้ง แพงไหมยี่อ๋อ20
20
บาทนึกว่าอันเป็นร้อย
ไม่ถึง
<laughs> มันเป็นโมจิแม่ก็นึกว่ามันแพงไงอ๋อ20 บาท มีขายที่ไหนเนาะ
เซเว่นแล้วก็ร้านค้าทั่วไป
อ๋อเซเว่น เหรอครับ โอเคเดินทางกันแล้วเนาะ เมื่อกี้เราก็ชิมเอาอีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่งป้อนหน่อย ของเดี๋ยวเพิ่ง
แต่ลูกรู้สึกอิ่ม
เอ็ม
หลังจากกินอันนั้น
อยากกินครัวซองบ่ ครัวซองแซ่บบ่ ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปเลือกกระเป๋ากับ เครื่องเขียนกันดีกว่าเนาะไป บ๊ายบายก่อนจะไปแล้ว
บ๊ายบาย
ว้าย ทำไมถึงจำเราก็มาอยู่ที่
แสบตา
บิ๊กซีเราจะมาซื้อของอยู่ตรงนี้เนาะปองคุณ
ครับ
ครับเดี๋ยวจะพาปองคุณไปเลือกซื้อกระเป๋ากับอุปกรณ์ก่อนนะคะ
แสบตา
แสบตาแสบตารีบๆเดิน
แดดส่องมันจะจาม
<laughs> ไป ค่ะเดี๋ยวพาปองคุณเดินไปซื้อของกันนะคะ เดี๋ยวเราซื้อของเสร็จแล้วก็รีบกลับบ้านเลยเนาะลูกเนาะเพราะว่าอยู่ตรงนี้นานไม่ได้เพราะว่า อันตรายอยู่นะคะ รีบซื้อรีบกลับไป
เดี๋ยวให้โควิดหาย
เร็วๆรีบๆมารถมา เดี๋ยวโควิดก็หายแล้ว เชียงรายไม่มีผู้ติดเชื้อแล้ว
งั้นถอดแมส
ไม่ได้ต้องใส่เหมือนเดิมนะลูก ถอดแมสไม่ได้นะครับ
แมสหลวม
เดี๋ยวขอเข้าไปซื้อของกันนะครับ ของคุณมา ของคุณอยากกินเฟรนช์ฟราย เดี๋ยวปองคุณอยากเรามานั่งรอตรงนี้ก็ได้ลูก ของเราก็ได้เรียบร้อยแล้วไหนเอากระเป๋าให้ดูหน่อยสวยไหม กระเป๋าสวยไหมครับ โอ้หล่อเลยเท่ที่สุด ไปอย่าไปนั่งรอข้างๆก่อนไป นั่งรอก่อนเนาะแป๊บหนึ่ง ซื้อของแล้วเป็นไงบ้างชอบไหมครับ
ชอบครับ
ถูกใจไหมครับ ของคุณเลือกอะไรเองกระเป๋าเลือกเอง มีอะไรบ้างลองไปหยิบไปโชว์หน่อยได้ไหม
มีรองเท้าด้วย
มีรองเท้าด้วยไหนนะเอามาโชว์หน่อย มีรองเท้า
แล้ว
แล้วอะไรอีกกระเป๋าเอากระเป๋าให้ดูหน่อย อุ้ยใบใหญ่จะเรียนหนังสือให้เก่งๆนะครับ มีอะไรอีก
ไม้บรรทัด
มีไม้บรรทัด
กระเป๋า
กระเป๋าดินสอ
ใส่ปากกา
แล้วก็ใส่
แล้วก็
ริควิดครับผม เดี๋ยวรอเฟรนช์ฟรายแป๊บนึงแล้วเราก็กลับบ้านเลยเนาะอยู่นานไม่ได้นะลูกนะ บางคนบอกว่าอยากดูหนัง ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะครับเพราะว่า ปิดช่วงโควิดอยู่เนาะเดี๋ยวถ้าโรงหนังเปิดเมื่อไหร่แม่พามาดูเนาะ อะไรครับ
สาหร่าย
สาหร่ายไปห่อข้าวให้ป้าอ้อยห่อให้อีกไหม เดี๋ยวบอกป้าอ้อยนะป้าอ้อยมาห่อข้าวสาหร่ายให้หน่อย อะไรปีโป้
สองถุงใช่ไหม
ครับผม
แล้วอันนี้ก็สาหร่ายอีกอ่ะ
อันนี้ก็สาหร่าย โอเคเดี๋ยวบางคนนั่งรอก่อนนะครับนั่งรอก่อนลูก
มันมีเก้าอี้
คร
อันเดียวั
บ ก็จัดการขนของเลยครับ <laughs>
ไฟฟ้าจะคว่ำแล้ว
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ปองคุณขนของแป๊บนึงเนาะถึงรถแล้วเดี๋ยวปองคุณจะไปนั่งกินเฟรนช์ฟรายในรถนะครับคุณแม่ช่วยปองคุณขนของก่อนเนาะปองคุณทานเฟรนช์ฟรายให้อร่อยนะครับแล้วปองคุณก็จะไปแล้วนะครับปองคุณจะกลับบ้านแล้วครับ
ครับ อยู่นานไม่ได้
ก็ คลิปนี้ปองคุณ ปิดคลิปกินก่อน คลิปนี้ปองคุณสนุกไหมครับ
อร่อย สนุกครับ
สนุกเนาะ พ่อเด่นไม่ได้มาด้วยเนาะอดเลยเรามากันสองคน <laughs> แอบมาเที่ยว ไม่ได้แอบมาเที่ยว
ถ้าพ่อดินมาด้วยก็ได้ของน้อยกว่านี้
พ่อเด่นนะเนาะ <laughs> จะทำไมเหรอ เพราะว่า
พ่อเด่นจะหาข้ออ้าง
พ่อเด่นจะหาข้ออ้างไม่หรอกพ่อเด่นก็อยากให้ประหยัดไงลูก อยากให้ประหยัดแต่ว่า นานๆแล้วก็ออกมาทีนะนานๆแล้วก็กินทีไม่เป็นไรหรอก วันนี้เราก็ได้ซื้อของ อุปกรณ์การเรียนปองคุณครบเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เตรียมตัวไปโรงเรียนนะครับตั้งใจเรียนนะครับผม โอเค คลิปนี้แม่ฝ้ายกับน้องปองคุณขอตัวไปก่อนแล้วเนาะน้องปองคุณน้องจะกลับบ้านแล้วนะครับ
ครับ
ค่ะขอบคุณพี่ป้าน้าอา แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามและเป็นกำลังใจให้ปองคุณกับแม่ฝ้ายและพ่อเด่นด้วยนะคะขอบคุณFC ทุกๆท่านนะปองคุณนะ
ครับ
ที่มีความรักความเมตตาให้ครอบครัวลุงเด่น Family วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะปองคุณขอบคุณกันลูกบ๊ายบาย อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่อง
ครัวลุงเด่น Family นะครับ
ค่ะไปแล้วค่ะกลับบ้านกันบ๊ายบาย